สวัสดีค่ะ เจ้ใหญ่ไทยแคทค่ะพี่น้องค่ะ เจ้ใหญ่ไทยแคทรับซื้อท่อไอเสียรถยนต์ทั่วไทย ด้วยประสบการณ์ร่วม 20 ปี ในการรับซื้อท่อไอเสียรถยนต์แล้วส่งออกไปหลอมไปสกัดอยู่เมืองนอก มื้อนี้เจ้ใหญ่ไทยแคทเอาสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับท่อไอเสียมาแบ่งปันพี่น้องเนาะค่ะ พี่น้องฮู้บ่ว่าท่อไอเสียรถยนต์น่ะ ของเก่าของที่บ่ใช้แล้วนะ มีราคาสูงราคาแพง ซื้อขายกันได้ค่ะพี่น้อง เมื่อรถของเฮาออกวิ่งใช้งานร่วมแสนกิโลเมตร โดยถัวเฉลี่ย ท่อไอเสียรถยนต์อาจเกิดปัญหา การแตก การหัก การคลอน เมื่อเกิดปัญหาแบบนี้แล้วพี่น้อง เฮาก็ต้องเอารถไปเข้าอู่เข้าศูนย์ เพื่อให้ช่างทำการตัดท่อไอเสียออกมา ช่างอาจสิทำการตัดในรูปแบบในลักษณะเป็นตัว และรูปแบบในลักษณะเป็นไส้นะ แล้วแต่ช่างเพิ่นสิพิจารณา เมื่อเฮาตัดท่อไอเสียออกแล้ว เฮาอย่าเพิ่งทิ้ง เฮานำท่อไอเสียมาขายเป็นเงินได้ค่ะพี่น้อง แล้วเป็นหยังท่อไอเสียรถยนต์ถึงมีมูลค่ามีราคา เพราะท่อไอเสียรถยนต์ข้างในของเพิ่นน่ะ หน้าตาจั่งสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง เป็นเซรามิก ตาคือตารังผึ้ง ระบายอากาศได้ดี โลหะที่อยู่ข้างในนี่สิมีอยู่สามชนิด ที่มีมูลค่ามีราคาคือโรเดียม พาลาเดียม แพลตินัม โลหะทั้งสามชนิดเนี่ยเอามาหลอมรวมกันแล้ว สิทนความร้อนได้ดี มีหน้าที่กรอง ดักจับของเสียที่เครื่องยนต์ของรถได้พ่นออกมา ตัวเซรามิกตัวนี้สิดักจับค่ะพี่น้อง ลดปริมาณมลพิษลง เลยเฮ็ดให้ท่อไอเสียที่มีโลหะนี่มีมูลค่ามีราคา ฉะนั้นเฮาฮู้แล้วเฮาอย่าเพิ่งทิ้ง เฮาสามารถเก็บมาเอาไว้ซื้อเอาไว้ขายกันได้ค่ะพี่น้อง เจ้ใหญ่ไทยแคทฝากไว้เนาะพี่น้องนะ ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้เจ้ใหญ่ไทยแคทนำค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ